เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ สัปดาห์นี้ทะเลธรรมมีหนึ่งข่าว ข่าวกิจกรรมพุทธน้อยทะเลธรรมครั้งที่ห้า วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นกำหนดนัดหมายกิจกรรมพุทธน้อยทะเลธรรมครั้งที่ห้า ณ ชุมชนทะเลธรรม ครั้งนี้มีเด็กมาร่วมกิจกรรม สิบแปด คนค่ะ กิจกรรมแรกของพุทธน้อยหลังจากลงทะเบียนและทำป้ายชื่อแล้ว คือการบำเพ็ญประโยชน์ ช่วยกันกวาดใบไม้ที่เขตสงฆ์ เด็กๆตั้งใจกวาดกันอย่างเต็มที่ด้วยความสนุกสนานเบิกบาน จนดูสะอาดไปทั่วบริเวณเขตสงฆ์ จากนั้นก็รวมกันสรุปบทเรียนการทำกิจกรรมร่วมกัน แล้วต่อด้วยการทบทวนเรื่องศีลห้าค่ะ ซึ่งเด็กส่วนใหญ่ที่มาเป็นประจำทุกครั้งก็เข้าใจเรื่องศีลห้าได้ชัดเจนขึ้น ต่อจากนั้นมีกิจกรรมสันทนาการเล็กน้อย รวมถึงการฝึกกราบสมณะกราบผู้ใหญ่ ประมาณ สิบนาฬิกา พุทธน้อยทั้งหลายตั้งแถวเดินมาที่โรงครัว ร่วมกันกราบสมณะ กราบผู้ใหญ่ แล้วจึงตักอาหารมารับประทานร่วมกัน มีการท่องบทพิจารณาอาหารก่อนด้วยนะคะ
เราจดจำ กินเพื่อชาติ
กินเพื่อชาติ
อย่ากิน
อย่ากิน
อย่างเป็นทาส
อย่าเป็นทาส
เหงื่อทุกหยาด
เหงื่อทุกหยาด
ของชาวนา
ของชาวนา
หลังกินข้าว พี่ๆศิษย์เก่าก็ยังคงตรวจภาชนะและฝึกเด็กๆล้างภาชนะเช่นเคยค่ะ ขบวนการทั้งหมดนี้เด็กๆเริ่มคุ้นเคยและทำได้คล่องเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นค่ะ กิจกรรมเริ่มต่อในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ชั่วโมงเรียนดนตรีกับอาจารย์สมโชค คราวนี้อาจารย์แต่งเพลงมาร์ช พุทธน้อยทะเลธรรมมาให้ฝึกร้องกันฝึกเป็นกลุ่มๆ ฝึกรวมหมู่สนุกสนานกันดี จนเด็กๆพอจะร้องกันได้ จากนั้นเป็นช่วงพบสมณะ โดยแบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่พบท่านสมณะเลื่อนลิ่ว และกลุ่มที่พบท่านสมณะพ้นพิษ ท่านสมณะพาเล่านิทานบ้าง พูดคุยซักถามกันไปบ้าง จนหมดเวลา แล้วก็ต่อด้วยกิจกรรมฐานเลือกตามความสมัครใจสองฐาน คือฐานทำขนมโคและฐานกสิกรรม กรอกดินลงถุงเพาะชำซึ่งทั้งสองฐานเด็กๆก็ตั้งใจทำกันดีค่ะ ฐานทำถุงเพาะชำนั้นเด็กๆตื่นเต้นมากที่ให้ถุงเพาะเมล็ดบวบและถั่วพูที่ช่วยกันเพาะ เอากลับไปเลี้ยงดูต่อที่บ้าน ส่วนกลุ่มที่ทำขนมโคก็ช่วยกันปั้นแป้งอย่างสนุกสนาน ปิดท้ายกิจกรรมด้วยการเล่นน้ำตกทะเลฟ้าพร้อมกับเอาขนมไปกินร่วมกัน เป็นที่ครึกครื้นเบิกบานทั่วหน้าค่ะ เราจะพบกันใหม่อีกครั้งปีหน้า พุทธน้อยทะเลธรรมครั้งที่หกในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ยินดีต้อนรับเยาวชนทุกท่านนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ